สวัสดีค่ะสำหรับคนที่มาร้านบ้านจิมนะคะ บ้านจิมจะอยู่ติดถนนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นฝั่งมาจากโรงเรียนดอนม่วงนะคะโพธาราม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะมาจากโนนสูงนะคะ หรือว่าศาลาสองค่ะฝั่งนี้อ่าก็คือมาตามถนนเส้นดำเลยนะคะ ก็จะเห็นบ้านนะคะที่เป็นรั้วยาวๆ เป็นต้นไม้แล้วก็มีป้ายร้านแบบนี้นะคะ ข้างในค่ะ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเจอบ้านข้างใน วันนี้วันหยุดนะคะ ปกติจิมก็จะเปิดประตูไว้ ลูกค้าสามารถเข้าไปสั่งอาหารข้างในห้องกระจกได้เลยค่ะ ครัวจะอยู่ด้านในนะคะ ข้างในจะเป็นห้องแอร์แล้วก็ห้องทำอาหารนะคะ สามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปสั่งอาหารตรงนี้ได้เลย จากนั้นลูกค้าสามารถมาเดินเล่นตรงสวนได้นะคะ ก็จะเดินตามทางมาเลยค่ะนะคะ ก็จะมีให้สั่งอาหารด้านในนะคะจอดรถด้านนอกหรือว่าด้านในก็ได้ เดินเล่นชมสวนแล้วก็ดูเบอร์โต๊ะก่อนได้ค่ะ ถังขยะล้ม ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ ปกติก็จะเป็นสองที่นะคะ รถจะไม่ได้จอดตรงนี้ค่ะ วันนี้ร้านหยุดนะคะ นี่จิมถ่ายให้ดูเฉยๆค่ะ ก็จะเป็นส่วนตรงนี้นะคะ มีที่นั่งเป็น outdoor ค่ะ เผื่ออยากนั่งชมสวนสบายๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเป็นต้นมัลเบอรี่นะคะ แล้วก็ข้างบนจะเป็นต้นหางนกยูงนะคะ เวลาออกดอกสีส้มนี่จะสวยมากเลย แต่ว่ากิ่งเขาหักไปต้นหนึ่งนะคะ ก็เลยจะดูโล่งๆนิดนึงค่ะ ตัวนั้นก็จะเป็นต้นมะขามเทศแล้วก็เป็นสวนผักนะคะ สามารถเดินไปดูแปลงผักได้ ก็จะเป็นผักปลอดสารพิษ ผักออร์แกนิกนะคะ มีผักสลัด พวกกะเพราใบโหระพา พวกพริกต่างๆค่ะ เดินเล่นชมสวนก่อนได้นะคะ เดี๋ยวจิมพามาดูตรงนี้ <coughs> ถ้าเดินตามทางมานะคะ ก็จะมีป้ายบอกตลอดค่ะ ข้างหน้าจะเป็นต้นเลมอนต้นมะนาวที่จิมปลูกไว้นะคะ ห้องน้ำเนี่ยจะมีป้ายบอกนะคะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ สามารถเข้าห้องน้ำได้เลย มีอ่างล้างมือนะคะ อันนี้พนักงานต้อนรับนะคะ สองตัวค่ะ โชคดีสีขาว หมูยอสีน้ำตาล สวัสดีหมูยอ หมูยอ ฮัลโหล โชคดี ฮัลโหล โอเค <laughs> แล้วก็จะเดินมาตามทาง อุ้ย ตกใจ เมื่อกี้กระปอมนะคะ กระปอมหล่นใส่ มันหล่นมาจากต้นไม้ตรงนี้ ตกใจหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นทางเดิน สามารถเดินตามซอกนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเดินตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลูกศรนะคะ ชี้มาชมวิว มีที่นั่งกิน ที่นั่งดื่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ตามทาง อันนี้เป็นห้องเก็บของเนาะโกดัง แต่ด้านข้างจะเป็นร้าน เป็นที่นั่งค่ะ เป็นที่นั่ง อ่า เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นโซน outdoor นะคะ มีพัดลมเปิดได้นะ เปิดแล้วก็ปิดให้จิมด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ มีอ่างล้างมือนะคะ มีครัว ตรงนี้แต่ตรงนี้ไม่ได้ทำครัวนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้านั่งค่ะ เผื่อข้างในนั่งไม่พอนะคะ หรือว่าชอบแบบ outdoor มากกว่าก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้เลย รับจัดเลี้ยงด้วยนะคะ เป็นกลุ่มใครอยากมาทานข้าวเป็นกลุ่ม หรือว่าต้องการความเป็นส่วนตัวสามารถจองได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้อ่า อันนี้ก็จะเป็นต้นหว้านะคะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นต้นพวงครามนะคะ ตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะ แต่เดี๋ยวสักพักเขาจะออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกตลอดปีค่ะ ก็คือจะพอออกร่วงแล้วก็เป็นใหม่นะคะ ที่นั่ง ตัวนี้ก็ถ้าเมื่อยกินอิ่มแล้วก็สามารถนอนได้นะคะ อันนี้ที่นั่งอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้ดูประมาณนี้ อ่าค่ะ ที่นั่งค่ะ ข้างๆก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ สวย นี่ อันนี้ก็จะเป็นซอกที่เดินมาตรงนี้ค่ะ สามารถทะลุตรงนี้ได้ นี่ค่ะ ข้างนอกก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ เป็นรั้วบ้านจิมนะคะ ทุ่งนาตรงนี้ อ่า มีนกด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเดินมาตามทางตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอกับชิงช้านะคะ สามารถมานั่งเล่นตรงนี้ได้นะคะ มีที่นั่งตรงนี้ แล้วก็มีศาลานะคะสำหรับนั่งกินดื่มหรือว่านั่งพักผ่อนได้เลย เตาพิซซ่านะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ฝนมันตกก็เลยต้องคลุมไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นจะพังได้ แล้วก็ตรงนี้ก็นั่งได้นะคะ นั่งเล่นถ่ายรูปได้ มาคุยกับนกแก้วได้นะคะ แต่อาจจะหยิ่งหน่อย คุยด้วยแล้วก็ไม่คุยกลับนะคะ มีสองตัวอยู่มานานมาก อยู่ท่านี้มานานมากแล้วนะคะ นกแก้วสองตัวนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไม้ไผ่นะคะ ต้นไผ่ อ่า นี่ค่ะ ต้นไผ่จริงก็ เย็นมากตอนกลางวันนะคะ ลมพัดเย็นสบาย ตรงนี้สามารถนั่งได้นะคะ เป็น ขอบรั้วเนาะ แต่จิมต่อมาสำหรับเอาไว้นั่งชมวิวด้านหน้าได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ วิววิวทิวทัศน์สวยๆแบบนี้เลย ชมพระอาทิตย์ตกดินได้นะคะ ทุ่งนาแบบว่ากว้างมากนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ อ่า ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ใช่ที่บ้านจิมค่ะ ไม่ได้รวยค่ะ ที่คนอื่นนะคะ เราก็อาศัยดูของชาวบ้านนะคะ นี่ ชอบแอบส่องดูชาวบ้านนะคะ คือที่นี่ก็จะเป็นฤดูทำนาเนาะ ก็ฝนตกค่ะ อากาศค่อนข้างดี แล้วก็ทิวทัศน์สวยงามค่ะ ถ้ามาช่วงนี้ก็จะได้วิวแบบนี้แหละค่ะ อ่า เนี่ยอันนี้นั่งได้นะคะ ประมาณช่วงเที่ยงก็สามารถนั่งได้ <coughs> เพราะว่าร่มไผ่นะคะเนี่ยค่ะ <coughs> คือไผ่มันหนามากเนาะ มันก็เลยเป็นร่มค่ะเนี่ยค่ะ เย็นสบายนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถ้าเดินมาตามนี้ก็จะเห็นว่า จริงๆที่ไม่ได้กว้างนะคะ ที่บ้านจิมประมาณสองไร่ค่ะ ก็จะมีที่นั่งตรงนี้นะคะ ตอนแรกจิมทำฟางไว้ แต่ว่าเนื่องจากว่าฝนมันตกบ่อยนะคะ ทำให้ฟางเขาค่อนข้างเสื่อมสภาพนะคะ ก็เลยไม่ได้เอาโต๊ะมาตั้งไว้นะคะ แต่ก็สามารถมานั่งชมวิว ถ่ายรูป นั่งเล่น ชมฟังเสียงนกเสียงกาได้เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ใครชอบอากาศสบายๆนะคะ หรือว่าอยากมาพักผ่อนหย่อนใจ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ต้องมาช่วงนี้เลยค่ะ นี้นะคะ ก็จะเป็นต้นตาลต้นขี้เหล็กนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมาเชื่อมต่อกับแปลงผักที่จิมบอกนะคะ ก็จะเป็นผักสลัด พวกพริกมะนาว พวกผักเคราอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า ศาลา ตรงนั้นก็จะเป็นที่นั่งนะคะ เดินมานิดนึงก็จะเจอ ส่วนพนักงานต้อนรับจะอยู่ทุกที่นะคะ มีแค่สองตัวนี้ค่ะ อยู่ทุกที่ อ่า อ่ะ ตรงนี้เป็นกองดินนะคะ ที่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ เนื่องจากว่าฝนมันตกเนาะ ก็เลยยังจัดการอะไรมากไม่ได้ค่ะ ฝนตกหญ้าก็จะยาวเร็วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ผัก ก็จะมีกระเพรานะคะ มียี่หร่าต้นพริกนะคะ ค่อนข้างกำลังงามเนาะ ช่วงนี้ฝนตกดีค่ะ สวยๆ โหระพา ใบแมงลัก อันนี้แมงลักค่ะ อันนี้โหระพานะคะ อันนี้กะเพรา แล้วก็พริก ข้างหลังก็จะเป็นสลัดนะคะ จะพามาดู อ่า ผักสลัดมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ก็จะเป็นผักปลูกตามธรรมชาติเลยค่ะ ผักก็ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ดูแลบ้างนะคะ ผัดกันดูแลตัวเอง ส่วนมากจิมจะเก็บใบนะคะ เก็บใบกินแต่ใบไม่ได้เก็บต้นนะคะ เพราะว่าจะได้กินนานๆเนาะ อันนี้เราปลูกทานเองนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้ามาก็ได้ทานสลัดแบบนี้ด้วยนะคะ ที่เอาไปแต่งจาน เอาไปจัดจานก็เป็นสลัดจากตรงนี้เลย แล้วก็มีตรงนี้เป็นผักแคลนะคะ ผักแคลต้นโตแล้วนะคะ เก็บแต่ใบทานค่ะ อันนี้เป็นโหระ เอ้ยไม่ใช่โหระพา ใบสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่นี่ค่อนข้างงามนะคะ จิมปลูกไว้เยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าใช้ตลอดเนาะ เอาไว้ตกแต่งจาน ตกแต่งแก้วได้นะคะ ใช้ของที่บ้านนะคะ เพื่อเป็นการแบบ ปลอดสารพิษชัวร์ๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ผักแพ้วนะคะ ผักแพ้วอีกต้นหนึ่ง อันนี้ผักแคล ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นผักสลัดเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกน้ำหมักชีวภาพนะคะ ที่จิมหมักเองนะคะ มีถังสำหรับหมักปุ๋ยเอาไว้รดต้นไม้นะคะ นี่อันนี้จะเป็นสลัดนะคะ ผักสลัดเนี่ย เก็บแต่ใบจนต้นเขายืดแล้วนะคะ พอยืดมากๆนะคะ เราก็จะเด็ดแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ วนไปแบบนี้ค่ะ ทานใบนะคะ เก็บต้นละใบสองใบก็จะได้เยอะมากเลยค่ะ ได้เป็นแบบเต็มกะละมังเนาะ ก็สามารถทานได้นานเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น โหระพานะคะ ที่ยังไม่ได้เอาไปลงดินเนาะ โอ้ มะเขือค่ะ นี่เป็นมะเขือยาวนะคะ เพิ่งออกมา โอ้ แล้วก็มะเขือ อันนี้ อันนี้ อันนี้ลูกใหญ่แล้วค่ะ ต้องเก็บละ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแก่เกินเนาะ มะเขือเปราะ ใหญ่มาก อืม นี่ค่ะ ใครหิวๆนะคะ เดินมาเจออะไรก็สามารถเก็บทานได้เลยนะคะ บ้านนี้ไม่มีสารพิษค่ะ ไม่ห่วงค่ะ เก็บได้เลย อันนี้เป็นดอกเดซี่นะคะ จิมก็เอาไว้แต่งจานไว้ประดับแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกเองนะคะ ดอกเดซี่ ดอกอาจจะไม่ได้สวยมากค่ะ แต่ว่าปลอดสารพิษชัวร์ๆนะคะ อันนี้เป็นต้นฝรั่งนะคะ กำลังโต แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นวิวแบบนี้ค่ะ สวยไหม ตอนนี้ประมาณหกโมงนะคะ หกโมงกว่าๆ สวยมาก ท้องฟ้าแบบว่า ไม่มีแดดเนาะ กำลังชิลเลยค่ะ อากาศบริสุทธิ์ อืม ตอนค่ำก็จะมีเสียงรถสัญจรไปมานิดนึงนะคะ มะเขือ เดี๋ยวกัดให้ดูข้างใน อืม อืม มะเขืออ่อนค่ะ อร่อย มันก็จะหวานๆนะคะ อืม จิมชอบกินมะเขือนะคะ กินแบบ กินเม็ดอ่อนมันเนาะ อร่อยเดียว อืม เดี๋ยวพามาดูอีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะขามเทศนะคะ ถ้าเป็นฤดูมะขามเทศ ทุกคนที่มาสามารถเก็บมะขามเทศกินได้เลยนะคะ อ่ะ เนี่ยมันก็จะเชื่อมกันแค่นี้ค่ะ ไม่ได้กว้างนะคะ คือมองมาก็คือจะเดินตามทางมาได้เลยค่ะ พื้นที่ประมาณสองกิโลเนาะ ส่วนอันนี้เป็นต้น ต้นอะไรนะ อ่า มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ดกมากนะคะ เนี่ย ใครอยากได้ก็เก็บได้เลย หรือว่าใครอยากลองชิมดูว่ารสชาติแบบไหนก็สามารถเก็บได้นะคะ สีชมพูนี่คือเริ่มแก่แล้วนะคะ แต่ว่าติดเปรี้ยวหน่อย ส่วนสีดำ สีดำก็มี สีดำนี่คือสุกแล้วเนาะ ก็เปรี้ยวเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะสีไหนก็เปรี้ยวเหมือนกันค่ะ ลองดูก็ได้ นี่ สีเนี่ย มันก็จะมียางนิดหน่อยนะคะ แต่ทานได้นะคะ พวกนี้จิมไม่ได้ใส่สารเคมีเลยค่ะ อืม ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ เปรี้ยว เอาไหม สีแบบว่าสวยมาก สีแดงแบบสวยอย่างเงี้ยเลยค่ะ อืม เปรี้ยวดีค่ะ สีเหมือนเลือดเลยเนาะ สีแดง เนี่ย ต้นเล็กๆนะคะ สูงประมาณสักท่วมหัวจิมนี่แหละ แต่ว่าดกมากกิ่งแบบว่าต้องค้ำไว้นะคะ ไม่งั้นแบบกิ่งจะหักค่ะ เพราะว่าลูกดกมาก ตัดแต่งกิ่งตลอดนะคะ แล้วก็อันจะเป็นต้นมะขามนะคะ มะขาม มะขามเปรี้ยวนี่แหละ มะขามยักษ์เนี่ยค่ะ อืม เป็นปีแรกนะคะ ที่เริ่มให้ฝักแล้วนะคะ นี่ฝักใหญ่ไหม ดู ดูความใหญ่ของมัน นี่ตัวซี นี่ฝักหนึ่งค่ะ แล้วแบบดอกดกมากนะคะ ปีนี้น่าจะได้กินหลายฝักอยู่ค่ะ ปีที่แล้วก็มีอยู่สองสามฝักนะคะ แล้วก็ร่วง แต่ปีนี้อยู่นาน ฝักใหญ่แก่ละ สูงท่วมหัวแล้วค่ะ สูงแบบจะเท่าต้นมะม่วงแล้วอะ แต่ว่าต้นไม่ได้ไม่ได้โตมากนะคะ แต่ความสูงนี่คือสูงละ เกือบได้ละ อีกสักสองสามปีนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นร่มเลยค่ะ ร่มเลย จะเป็นแบบสามารถนั่งชิลได้มาปูเสื่อนอนเล่นได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนั้นก็จะเป็นห้องน้ำเนาะหลังรถจิมอะค่ะ อันนี้เป็นต้นเงาะนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เงาะ ขอโทษทีค่ะ ต้นลำไย ตอนนี้ก็คือต้นโตละ อันนี้ต้นว่านะคะ ลูกว่า โอ้ยยุงกัด ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ยุงก็มี ไม่ต้องห่วงเรื่องยุง ต้องดูแลตัวเองนะคะ นี่ค่ะ ต้นว่า เอ๊ะ มีลูกแล้วนี่นี่เห็นลูกมันไหม นี่ลูกมันเดี๋ยวซูมให้ดู อ๋อซูมไม่ได้ด้วย ดำๆเล็กๆเนี่ยค่ะ ลูกมัน โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่อยากมาพักผ่อน ทานอาหารอร่อยๆ นอนเล่นชิลๆนะคะ ก็สามารถมาเจอกันที่บ้านจิมครัวพิศพิไลได้นะคะ เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ แต่อาจจะมีเปลี่ยนปรับเปลี่ยนวันอีกทีนึง เดี๋ยวจิมแจ้งในเพจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ